สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาชมนาข้าวแล้วค่ะ เมื่อคืนฝนตกค่ะ เมื่อคืนฝนตกหนัก ได้กินอึ่งกันแล้วนะคะ รอบนี้ ดูนาข้าวเจ๊ตุ่มนะคะ อันที่ไม่งอกก็เริ่มงอกแล้วค่ะ ที่เจ๊ตุ่มมาซ่อมแซมเอาไว้อะ นี่ค่ะ งอกแล้ว
แลกครับขายกับ
จะทันน้ำท่วมหรือเปล่าเนี่ย ถ้าฝนตกรอบนี้ก็ท่วมแล้วโอ้ยเนี่ยงอกแล้วค่ะกำลังงอก
หอมแดง
นี่ค่ะ กำลังงอก
สนใจยกมือดัง
ชมบรรยากาศนะคะ เช้าเช้าหลังฝนตกเมื่อคืนฝนตกค่ะ ชมบรรยากาศยามเช้าทุ่งนานะคะ โอ้ยเจ๊ตุ่มหว่านข้าวกำลังเริ่มงอก เริ่มงอกพี่น้อง น้ำก็จะมาละ กำลังเริ่มจะงอกเนี่ย โอ้ยผักบุ้งเดี๋ยวเราเก็บผักบุ้งกันด้วย ดูผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งฝนตก ผักบุ้งทอดยอด ผักบุ้งอันนี้ผักบุ้งขาวนะคะ ผักบุ้งกำลังทอดยอด เดี๋ยวเจ๊ตุ่มก็จะได้ซ่อมแซมนาแล้วนะคะ ไม่ใช่เมล็ดละ ต่อไปนี้จะใช้ต้นข้าวละ เนี่ย ที่ว่างๆ เมื่อคืนฝนตกค่ะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำตกหนักค่ะเมื่อคืนหนัก ข้าวไม่ค่อยงอก มันแล้ง เลยจะดูห่างๆหน่อยหนึ่งไม่หนา ข้าวไม่หนาเท่าไหร่ บรรยากาศนะคะ ฟ้าวันนี้ก็ฟ้าหลัวนะคะ แปลงนี้ยังไม่มีน้ำ ชมบรรยากาศยามเช้านะคะ เช้าเช้า ฟังเสียงนกเสียงกา ชมทุ่งข้าวเขียว คันนาเจ๊ตุ่มทำใหญ่หน่อยนะคะ ใช้รถวิ่งได้ ไว้ตัดหญ้าด้วยค่ะ แปลงนี้ไม่มีน้ำเลยไม่เขียว ฟังเสียงนกเสียงไก่ ไก่ขัน ท้องฟ้าค่ะพี่น้องดูท้องฟ้า ฟ้าไม่เปิดนะคะ วันนี้ฟ้าไม่เปิด ความกดอากาศเข้าเนาะ ดูท้องฟ้าพี่น้อง คันนาเจ๊ตุ่มทำใหญ่เลยนะคะ รถวิ่งได้ เราจะได้สะดวกสบายเวลาเรามาตัดหญ้า เนี่ยจะได้มาซ่อมแซมแล้วนะพี่น้อง อันนี้ต้องใช้ไม่ใช้เมล็ดละ ต้องใช้ต้นกล้าปักดำ นกเยอะนะ เสียงนกร้องเยอะเลย ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ